สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปฝาล่าข่าวอันนี้ทำเสียงตื่นเต้นหน่อยหนึ่งคือเป็น E ีีแรกเนาะสําหรับการที่จะมาเล่าข่าวให้พวกเราได้ฟังกันจริงๆก่อนหน้านี้ได้มีการแบบว่าลองทําช่องข่าวและมีการอ่านข่าวมีการอะไรก็ผลตอบรับดีพอสมควรแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันเนาะก็เลย จะมาเล่าข่าวให้ฟังเป็นการสรุปข่าวในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ว่าเอในในบ้านบ้านเราเมืองเราเนี่ยข่าวการเมืองที่น่าสนใจอะ่ะมันมีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็มีประเด็นหยุมหยิ้มอะไรที่เราอาจจะแบบว่าตั้งข้อสังเกตได้บ้างเราก็จะมาพูดคุยกันเนาะวันนี้เดี๋ยวดูทีมงานได้มีการทำสรุปข่าวออกมาให้ได้ฟังกันประมาณ5ข่าว ซึ่งเป็นข่าวที่น่าสนใจเป็นข่าวการเมืองที่มีมุมเล็กๆที่ตั้งข้อสังเกตก็เดี๋ยวเริ่มกันด้วยข่าวแรกข่าวแรกนี่เป็นข่าวที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอันเป็นที่รักของเราเดินทางไปเยือนเชียงใหม่ก็ต้องบอกว่ามันมีคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางไปที่เชียงใหม่ก็คือมีชาวนา ออกมาให้กำลังใจถือป้ายโอ้เขียนข้อความให้กำลังใจนายกเต็ไมไปหมดเลยทาง,งทางที่ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาข้าวเนี่ยต่ำเตี้ยเลียดดินมากแต่ว่าพอไปถึงเชียงใหม่ปุ๊บปรากฏว่าได้รับแรงเชียร์อย่างโอ้มโหรานมีป้ายไวนิวสวยงามสะดุดตาเชียวเรียกว่างานนี้ต้องต้องบอกว่าเอ๊มันมันมันแปลก มันแปลกจนเราต้องตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้เพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นดูว่าไอ,อ้จุดนี้นะ่ะมันเป็นจุดที่แบบว่ามันมันเกิดขึ้นได้ยังไงตั้งข้อสังเกตกันดูนะครับจากประเด็นม็อบชาวนาที่ดูจะผิดฝาผิดตัวไปหน่อยมาถึงประเด็นที่2ก็เป็นเรื่องคําพูดสวยรูของท่านนายกรัฐมนตรีเนาะที่ได้เปรียบเทียบเอาไว้ว่าท่านเหมือนคนขับรถที่แบบว่า มีผู้โดยสารเป็นคนไทย70ล้านคนให้ท่านได้นำทางขับรถไปแม้ว่าจะเจอหลุมเจอบอ่อเจออุปสรรคมากมายท่านก็เรียกร้องให้คนไทยเราก็ออกมาช่วยกันเข็นรถโอ้มันเขาเรียกว่าไม่ไม,ไม่ไม่รู้จะจะจะ,จะพูดว่ายังไงดีก็แต่ว่าก็มีคนเข้ามาวิาพากษ์วิจารณ์นะแล้วก็ให้ความเห็นอย่างคุณบอกอรายจุดเนี่ยคุณสมบัติบุญงามนงเนี่ยก็บอกว่า จริงจริงแล้วเนี่ยไอการที่คุณเป็นคนขับรถเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราในฐานะที่เป็นผู้โดยสารนะเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยถ้าไม่พอใจเนี่ยก็เรียกให้มาโยนคนขับรถลงไปดีกว่าแล้วก็หาคนขับใหม่แค่นี้ก็น่าจะจบเรื่องแล้วนะผมว่าก็เป็นความคิดที่เข้าท่าดีเหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้ถึงคุณอ๋อมสกาวใจบ้างอันนี้เป็นกวนใจผมเลยคุณอ๋อมสกาวใจอะ่ะบอกว่าเออแปลก แบบว่าอยู่ดีๆคุณแบบมาป้นรถคันนี้นะแล้วก็มาขอความร่วมมือให้คนในรถแบบว่าให้ร่วมมือกับคุณคุณอ๋อมบอกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องที่แบบว่ารับไม่ได้เลยจะไปให้ความช่วยเหลือโจรแบบนี้ไม่ไม,ไม่ไม่ดีแน่ซึ่งผมผมเข้าใจคุณอ๋อมนะคุณอ๋อมก็คงจะแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมึงมึงป้อนบ้านกู่าแล้วมึงยังจะแบบว่า hey, ให้กูช่วยดูแลรักษาบ้านอีกนะโอ้โหมันมันมันเจ็บเนาะมันจี๊ด ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะว่าการเปรียบเทียบของท่านนายกของเรากับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับหลายๆคนที่มีมุมมองความเห็นเนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ประเด็นที่3ก็เขาเรียกว่าก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีของเราอีก ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่เรียกว่าเป็นวงกว้างเลยดีกว่าหลังจากที่ท่านชัดชาติเนาะได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมันก็เกิดเขาเรียกเกิดข้อเปรียบเทียบระหว่างาท่านชัดชาติซึ่งทํางานได้แค่ไม่กี่วันกับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีของเราที่ทํางานมา8ปีกว่า,วาจะ9ปีแล้วก็เป็นมลสมหนักเลยเพราะว่าหลังจากเกิดการเปรียบเทียบแล้ว ก็ทำให้เลตติ้งเนี่ยเขาเรียกว่าต่ำเตี้ยเลีย like ดินตกต่ำไปเลยดูได้จากผลโพลของนิดาโพนะที่เป็นผลสำรวจออกมาก็ชี้ชัดว่าเอ้ยเขาต้องการเด็กรุ่นใหม่อย่างคุณอง๋งอิงแพรทองทานเนี่ยมาเป็นผู้บริหารประเทศแทนประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันซึ่งเรียกว่าหมดศักยภาพ ก็ประมาณนั้นเขาก็คงอยากจะเปลี่ยนแปลงประชาชนก็คงอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากได้รับสิ่งที่ดีขึ้นก็อันนี้ก็เป็นโพท,ที่ออกมาแล้วทําให้ต้องเขาเรียกว่าสะเทือนยุทธภพกันเลยทีเดียวก็สําหรับประเด็นนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ออกความคิดเห็นเนาะว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆอ,อยากให้ใครเป็นนายกหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเขาเรียกว่า ศักยภาพของคนรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาแทนที่คนรุ่นเก่าครับแล้วเดี๋ยวก็ประเด็นต่อไปเรื่องที่4เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เรียกว่าใกล้เข้ามาก็คือศึกซักฟอกรัฐบาลที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นหลายบุคคลนะตั้งแต่นายกรัฐมนตรีไปจนถึงรัฐมนตรีที่กำกับกระทรวงต่างๆซึ่งจริงๆแล้วทุกคนมองว่า มันมันมันถึงจุดที่เรียกว่ามันเต็มกือนแล้วอะขนาดที่เรียกว่าร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยยังต้องออกมาบอกประยุทธ์ว่าเฮ้ยคุณถ้าเกิดว่ารัฐรมนตรีในกำกับดูแลของคุณเนี่ยตกกอีเนี่ยคุณแม่งต้องรับผิดชอบนะต้องชะตาขาดถ้ามองถ้าผมามองเกมนะอย่างนี้ผมว่า,าร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยจะต้องทำให้รัฐรมนตรีบางคนเนี่ย ลำบากใจตกก็อีแน่แล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าตีบัวกระทบคาดนะไปจนถึงเจ้านายของเขาก็คือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีว่าจะสแสดงสปิริตยังไงจะรับผิดชอบยังไงยกเว้นว่างานนี้นะว่าจะแจกกล้วยกันไม่อันจริงๆริงถ้าแจกกล้วยเข้าไปนี่ผมว่าทางร้อยเอกธรมนัสก็คงจะนิ่งเหมือนกันแล้วก็ผลการโหวตก็อาจจะเป็นไปในรูปแบบที่เราแบบคาดไม่ถึงแล้วก็ต้องตกตะลึงตอนที่อยู่ในสภากันเนาะ ก็ลองดูครับลองลองติดตามดูแล้วก็ลองร่วมแสดงความคิดเห็นดูว่าไอเราคาดเดาว,ว่าไอจะมีะรมัฐมนตรีคนไหนตกเก้าอี้เพราะว่า,ากวนของร้อยเอกธรรมนัฐหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะกวนของพรรคเล็กหรือเปล่าครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูประเด็นสุดท้ายประเด็นที่5ประเด็นสุดท้ายเนี่ยเป็นประเด็นการตั้งข้อสังเกตของ ทางทีมงานเกี่ยวกับที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยพยายามที่จะยื้อตัวเองให้อยู่ในอํานาจแม้แต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมีอายุมากถึง68ปีแล้วนะ <c oughs> ก็ยังไม่เข้าใจว่าทําไมถึงไม่ยอมวางแล้วก็อะไรที่เป็นแรงผลักดันขับเคลื่อนทําให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยพยายามที่จะทําให้ตัวเองอยู่ในอํานาจให้นานที่สุดหรือว่าถ้าถามผมนะผมคิดว่าคนเราเนี่ยมันต้อง มีถ้าจะทําอะไรอย่างเงี้ยมันต้องนั่งทับขี้อะไรไว้บางอย่างผมอาจประเมินว่าอาจจะเป็นเรื่องของเหมืองทองหรือเปล่าที่ต้องถ้าเกิดเหตุผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์เองอาจจะต้องรับผิดชอบโดยตรงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่ซ่อนอยู่เมื่อเวลาหมดอํานาจแล้วมันจะถูกเผยออกมาทําให้ตัวพลเอกประยุทธ์เองก็ตกอยู่ในที่นั่งฐานะที่ลําบาก ก็ยังไงเพื่อนๆลองแสดงความเห็นดูเนาะเกี่ยวกับประเด็นนี้ผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจแล้วก็มันทําให้เราคาดเดาได้ได้หลายทิศทางว่าเอ๊ะทำไมคนเราเนี่ยมันถึงอยากอยู่ในอํานาจยาวนานขนาดนั้นมันมีอะไรผิดปกติมีอะไรบางอย่างที่เป็นแรงผลักดันก็วันนี้5ประเด็นเนาะก็ดีใจที่ได้มาเล่าข่าว ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ถือเป็นการซ้อมคลิปอาจจะไม่ยาวมากอาจจะดูหุน้นห้วนหน่อยเนื่องจากว่าตื่นเต้นบอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็พอพอมีประเด็นแล้วก็แต่ว่าทางทีมเนี่ยยังไม่ได้ให้ให้ภาพประกอบมานะก็บางทีก็เล่าไปแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ยมันขาดขาด,ขดหายหายจริงๆแล้วอยากจะคุยกับท่านผู้ฟังให้ให้มากกว่านี้แต่ก็วันนี้เดี๋ยวขอปิด อพิโซดแรกเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วหวังว่าคงจะได้ติดตามกันแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าชอบที่จะเข้ามาพูดคุยกันหรือมานั่งฟังหรือว่าอยากจะคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นอะไรนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดสารพัดเอาให้ครบร้อยล้านสับไปเลยนะจะได้มีเพื่อนคุยกันเยอะๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ